อต้อนรับห้าสาววง QRRA สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอ้ยวันนี้มาทิ้งทวนก่อนจะได้หยุดปีใหม่กันเลยนะฮะ
ใครหยุดเราหยุด
เราหยุด
แต่น้องๆไม่หย
<laughs> ไม่หยุดเพราะเมื่อุกี้อ่านข่าวอยู่มีชื่อว่าต้องไปเขาน์ดาวน์กับเขาด้วยสองวันเลย
ดนะฮะ อ่ะ
สาม
ได้ยินอยู่ค่ะ
เออสามสิบสามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะเอออ่ะให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเออ
เออ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคาร่าค่ะ
คาร่าค่ะ
อ่ามาแบบเบาๆสว
เอออ่ะแนะนำตัวทีละคนเลยฮะ
ยๆอ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปเปอร์ค่ะ
ป๊อปเปอร์นะฮะ
ฝากพูดนี่เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้
สวัสดีค่ะปาเอยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟอนค่ะ สวัสดีค่ะ นิวค่ะ สวัสดีค่ะ นิกกี้ค่ะ
อ่านะฮะห้าสาวของเราวันนี้มาอยู่ในรายการพร้อมกับซิงเกิลเลย
ชื่อน้องแต่ละคนคือแบบ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะแปะน้องฟอนน้องนิว
โอเค คืออะ
น้องนิกกี้ น้องป๊อปเปอร์ น้อง
นิกกี้
แต่แต่เนี้ย
ใช่ไหมฮะนิกกี้
นิกกี้นิกกี้
ก็คือไม่ใช่นิกกี้ก็คือนิกกี้
เออนิกกี้ไม่นิกนินิกกี้ แต่คนเนี้ย
ป๊อปเปอร์ ป๊อปเปอร์คืออะไร
ป๊อปเปอร์คือโอ้
อ้าวก็ป๊อปเปอร์
long story มากเลยค่ะคือ
อยากรู้อันนี้ส่วนตัวมากเลยนะฮะ
อ๋อคือเอ่อก็ป๊อปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเหมือนมันซ้ำเยอะค่ะช่วงนั้นแบบคนชื่อป๊อปเยอะใช่หนูก็เลย
เออมันต้องแปลกและแตกต่าง
ใครๆก็อยากป๊อปอย่างเงี้ยเออ
ใช่หนูก็เลยไป search ดูค่ะว่าแบบอุ้ยมันพอจะมีป๊อปอะไรต่อท้ายได้บ้างใช่ก็เป็นป๊อปเปอร์ค่ะก็เท่ดีเป็นชื่อแบบนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้
อ่า ก็เลยได้ที่มาเป็นป๊อปเปอร์ อ๋อ
อ๋อ
ด้วย
เ
ป๊อป
ใช่
ก๋
เปอร์ แต่ปาเอย่าล่ะฮะ
เอยอะ
ๆ
เป็นเอ่อมันเป็นชื่อเมนูอาหารค่ะเป็นข้าวอบสเปนค่ะ
อืม
อ๋อของภาษา
แต่ว่า
อืม
สเปนเหรอ
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่ตั้งให้เพราะว่าชอบชื่อค่ะไม่ได้ชอบกินค่ะ
ไม่ได้ชอบกิน
อ๋อนึกว่า
อ๋อ ชอบชื่อแต่ชื่อเก
แล้วเคยแล้วเคยได้ทานหรือยังปาเอย่า
๋ปาเอย่า
เคยเคยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็อร่อยดีค่ะใช่
จริงเหรอ
คนชอบกินเยอะ
เออเป็นข้าวผัดใช่ไหมปาเอย่าข้าวผัดแบบที่มีแบบพวกหอยพวกสับปะรดอะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ใช่
ที่มันจะสีเหลืองๆเหรอ
ฮะ
ส้มๆเหลืองๆใช่
สีเหลืองๆไง
อ่าใช่ไหมอ่า
อ่า อ่าเคยเคยเคยกินอยู่เคยกินอยู่
นี่อันนี้อันนี้อันนี้จุดเริ่มต้นมาจากเรื่องของชื่อนะให้มันสะดุดตาแล้วก็อยากจะรู้เลย
<laughs> อ่าอ่ะพูดถึงของเราหน่อยครับ วันนี้มาเนี่ยมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่แกะกล่องของในนามแบบว่า QRRA เลยอะไรยังไงบ้างเอ่ยใครเล่าให้ฟังหน่อย
เออรวมตัวกันยังไงสำหรับคา
ค่ะ
เออพี่ถือให้พี่ถือ
ร่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้
ก็เอ่อจริงๆเอ่อพวกเรานะคะก็เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดเลยค่ะ ชื่อว่า Miracle ค่ะ
เออ
เคยได้ยินมั้ยไหมคะ Miracle เดี๋ยวเราจะมีการแสดงกันต่อไปนะคะ
อ่า <laughs> อันนี้แค่พูดเกริ่นก่อน
เดี๋ยวเราจะโชว์กัน
พูดไป ใช่แต่ว่าก็เป็นเอ่อซิงเกิลที่พวกเราก็ทำกันมาอย่างแบบว่าขมักเขม้นค่ะ
อือฮึ
ใช่ แล้วก็มีส่วนร่วมแทบจะทุกๆกระบวนการเลยค่ะ
เออ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวงแล้วก็รวมถึงคัดเลือกสมาชิกด้วย
อ่า
คือจริงๆ พวกเราสามคนนะคะเคยอ่ามี
เดบิวต์มาแล้วอ่า
ใช่เดบิวต์มาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็คัดเลือกอีกสองคนเข้ามา
มาร่วมกันอ่า
ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยเป็นวงใหม่ในนามของ QRRA
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
ทำไมถึงใช้ชื่อคาร่าแต่ว่าไม่สะกดยากด้วยนะ
แล้วทำไมถึงเอออยากรู้
คิว อาร์ อาร์ เอ อย่างเงี้ยเออเออเล่าที่มาที่ไปของชื่อหน่อยสิ
ที่มาที่ไป
คือจริงๆมันมันมาจากเอ่อ K A R A กับ C A R A ค่ะ ใช่แต่ทีนี้เรารู้สึกว่ามันมันไม่เก๋พอ
อืม ค่ะอ๋อไม่เก๋
ก็
เออ
พอ
เลยรู้สึกว่าคาร่าแล้วเป็นตัว Q ด้วยมันตัว Q ก็คือแสดงถึงความเป็นผู้หญิง
ค่ะ อ่า
อ่าก็แล้วความหมายดีด้วยค่ะใช่ใช่ใช่
ตัว Q ก็คือตัว queen อย่างงี้เนาะเออ
อะไรแบบนั้น
แต่
เอาจริงความหมายดีแต่พอพี่เห็นแล้วเอ๊ะ
อ่านว่าอะไร
จะออกเสียง
อ่านเออ
อ่านออกเสียง
ยังไง
อ่านว่า
ยังไงใช่
ดีวะ
ยังไงถ้าไม่มีภาษาไทยประกบนี่ก็
ไหมคะอ่ะ อย่างน้อยเขายังวงเล็บให้
เออ
ต้องอ่านในวงเล็บ
เขาเรียกว่าคิว
เออ
อาร์ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะอ่าน
คือคือคือ
ขอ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 
เออนิด
เออ
ไม่ก็มันก็มีทำให้น่าจดจำแล้วก็แฟนๆก็แบบอุ๊ยสะดุดเลยคาร่าอะไรชื่อนี้
นึง ก็ทำสร้างความทรงจำเอ อ ทำไมถึงเป็นคาร่าครับมีความหมายไหม
จริงๆมันเอ่อมีหลายความหมายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะไปค้นหาเนี่ยมันจะเป็นความหมายอย่างเช่นมีเสน่ห์
อ่
อืม
ผู้หญิง
า
อืม
เพชร
อ่า
หรือว่าความบริสุทธิ์อะไร
อ่า
ใช
อย่างเงี้ยค่ะคือทุ่กอย่างมันล้วนแต่มีภาษาและความหมายที่ดี
อ่าอ่า มีความเป็นแบบภาษาความหมายที่ดีก็เลยเป็นที่มา
ก็คือรวมตัวเป็นพวกเราเลยพอดี
ใช่แล้วรู้สึกเหมือนคำนี้พอเราได้ยินครั้งแรกอะพวกเราทั้งห้าคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่อ่ะ
ใช่ค่ะ
เออเหมือนใช
อ่า
อืมใช่
่
ก็เลยรู้สึกว่าเคาะแหละคำนี้
อื
เออมาพูดถึงซิงเกิลที่ปล่อยออกมาบ้างดีกว่าถือว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ในนามของ
ม
QRRA ละกันเนาะเออเพลง Miracle
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะได้แบบว่าโปรดิวเซอร์จากเกาหลีมาแบบว่าร่วมงานด้วย B-Lock ยังไงบ้างเอ่ย
ใช่
เป็นยังไงบ้างการร่วมงานกัน
เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็อ่าเพลงนี้จริงๆอาจก็อย่างที่พี่ฟอนบอกเลยก็คือเรามีส่วนร่วมในการแบบตั้งแต่คัดชื่อเพลงแบบชื่อวงแล้วก็เราเป็นคนคัดเลือกเพลงนี้มาเองด้วยค่ะก็เริ่มจากที่อ่ามีครูเอ๊ะใช่ค่ะพี่เอ๊ะลองฟองค่ะ
เออ อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าพี่เออ่า
เอ่อมาให้เราแบบว่าฟังสักประมาณสามถึงสี่เพลงแล้วเราก็รู้สึกชอบเพลงนี้กันมากๆเลยก็เลยเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา
อืม
อืมแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมกับ
ค่ะใช่
B-Lock ยังไงเอ่ยโคจรมาเจอกันได้ยังไง
ใช่
อ๋อก็ เป็นเพลงของเขานะคะมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าในสต็อก
อยู่ใน list
อ๋
ของเขาใช่แล้วเราก็แบบ
เออ
อ
ถูกใจเพลงนี้พอดีมันดูเข้ากับว่าเข้ากับพวกเราแล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ของวงด้วยใช่
อ๋อพี่เอเป็นคนแบบว่าทำให้ได้มาเจอกันกับ
ใช
ใช่แล้วเขา
เขาอะไรอย่างงี้ใช่
่ค่ะใช่
ก็บินมาแบบว่าคุมอัดเสียงที่นี่
ไหม
ใช่
คุมให้เลย
เลย
แล้วก็กลับไป
เออ
mastering ที่นู่นที่เกาหลี
เออ เอาสิเออ
ยากไหมในการอัดเสียงทั้งห้าคน
โอ้โห ก็อัดกันไปคนละแบบ
แปลกใหม่นะ
ยังไงมันเป็นยังไง
พวกเราไม่เคยทำงานร่วมกับศิลปินเอ่อคนโปรดิวเซอร์เกาหลีค่ะ
อ่า
อ่าอ่า
วิธีการทำงานเขาค่อนข้างที่จะละเอียดมากใน
ใช่
ละเอียดใช่ไหม
ในเรื่องของการร้องการออกเสียงใดๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออคือไม่ปล่อยผ่านเลยใช่ไหม
ไม่ปล่อยผ่าน
ไม่
คือ
คือ
ค่ะ
พี่ว่าน้องๆน่าจะแบบตอนอัดเสียงกันน่าจะแบบ ในใจแบบเฮ้ยยังไม่ได้อีกหรออะไรอย่างเงี้ยว่า
<laughs> หลายหลาย take อยู่เหมือนกันหลาย
แต่หนูไม่กดดันนะ
เขาเขาใจดี
แต่เขาใจดี
แล้วเขา
ใช่
มาก
ใจดี
เขา
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มีวิธีการพูดที่แบบน่ารักอะ
ใช่ไหม
อืม
อืม
ค่ะแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
หนูกลับรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่แบบ เฮ้ยทำไมเขามีความสามารถที่แบบว่า เฮ้ยทำให้เรารู้สึกว่าแค่แก้ไข
อีกนิดนึงเออ
นิดเดียวอะมันเปลี่ยนให้ mood คนละแบบไป
เออเปลี่ยนไปเลย
เขาเขาก็จะ
เลย
เออ
พูดว่าแบบไก่ละไก่ละอะไรเออ
ไก่ละอ๋อเขาจะพูดคำนี้ได้ไก่ละไก่ละ
ไก่ละไก่ละ
ภาษาอังกฤษจำได้เลยใช่ไหมใกล้แล้วแบบเออ
ไก่ละ
ไก่ละ
ภาษาเกาหลีเขาใช้ภาษา
ภาษา
ใช่
อะไร
ไม่เขาใช้ภาษาไทยเลยใช่ไหมใกล้ละใกล้ละอย่างนี้นะเออ
ใกล้ ใช้ภาษาไทยเลยใกล้ละ
อ๋อเหรอ
เขาพูดหรอกเขาก็ฝึกพูดคำนี้มามันจะบอกทุกคนว่าใกล้ละใกล้ละใกล้ละอะไรก็จะพูดไปเรื่อยๆใกล้ละใกล้
ใกล้แล้ว
แล้วเราแล้วเรากี่รอบเราก็ถามเมื่อไหร่จะถึงนะ
ละแล้วก็อ่า
คือเหมือนตอนแรกเขาเขาจะพูดแค่แบบ
ไม่ถึงสักที
too close too close แต่ว่าเหมือน
อ่าอ่าอ่า
พี่เอก็มาคุมอัดด้วยเหมือนกันแล้วครูเอก็เลยใกล้ละใกล้ละเขาก็เลยจำเลยใช่
ก็เลยบอกว่าใกล้ละเขาเลยจำคำ อ่าก็น่ารักนะ
ใช่
แล้วเวลาเราอยู่ในห้องอัดเราก็คิดอยู่เมื่อไหร่จะถึงที่ใกล้เนี่ย
เออ
คือพวกเราก็เหมือนอัดไปคนละประมาณแบบสองชั่วโมงบวกๆด้วย
คนละนะ
ส่วนส่วนนี้ไปประมาณสี่
แล้วเดี๋ยวต้องมารวมกันอีกด้วย
จริงเหรอฟอนต์ไปสี่อ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นด้วยความเป็นคนสุดท้ายด้วย ก็เลยโดนเก็บแบบว่า
เก็บหมด
พวกคอรัสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะคนอื่นก็
ก็กินนอนกันอยู่ในห้องอัดนั่นแหละวันนั้นเออ
วันนั้นก็แต่ว่าสนุกอ่ะหนูชอบอ่ะไม่รู้อ่ะหนูชอบบรรยากาศ
แล้วก็อัดทีละคนทีละคนแล้วพอมาร้อยเรียงกันเป็นเพลงแล้วก็คือแบบลงตัวเลยใช่ไหม
ว้าวเลยใช่ไหม
กลมกล่อมเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบพอเขามา
เออ เป็น
mastering ออกมาแล้ว
เออแล้วเป็นยังไงบ้างคือแบบแฟนคลับเยอะนะ หลายคนรอคอยนะเออพอเรามารวมตัวกันพูดถึงแฟนๆหน่อยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
กระแสตอบรับ
กระแสตอบรับก็ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่แฟนๆที่แบบติดตามเรามาก่อนด้วย คือมีทั้งแฟนๆหน้าใหม่แล้วก็แบบพี่ๆป้าข้างบ้านคือเขามาแบบ
พี่ๆป้าข้างบ้าน
ใช่หลายด้อมมาแบบว่ารับชมแบบชมชมเพลงเรากันเยอะมากทั้งแบบ performance หรือว่าตัวเพลงเลยใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่คนแบบฟังกันเยอะมากเลยใช่
คนชื่นชอบ
พวกเราก็เป็นน้องใหม่ในวงการ T-Pop ด้วย
เออ
น้องน้องใหม่หน้าเก่า
น้องใหม่หน้าเก่า
น้องใหม่ในวงการ
ไม่แต่ว่าเอาจริงพูดถึงที่มาที่ไปของเพลง Miracle หน่อย เพลงนี้เนื้อหาอะไรยังไงเอ่ย
ค่ะก็เนี่ย <laughs> ก็เป็นแบบว่าเหมือนมีคนเข้ามาทำให้เราแบบใจสั่น
อ่า
แต่ว่าเราก็แบบว่าเหมือนมีฟอร์มค่ะ แบบ QRRA จะเป็นวงที่แบบเอ้ยชอบนะ แต่มีฟอร์มอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบเออ
ใช่
ขอเก๊กก่อนนิดนึง
ขอฟอร์มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเธอก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเธอเป็น miracle
เออ Miracle ของฉัน
ใช่ทุกสิ่งมันสวยงามเพราะเธอเลย
เออมันก็เป็นเพลงแนวแบบสดใสสดใสหรือเปล่า
ก็ก็สดใสแต่ก็มีความแบบว่า
รัก
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แบบว่าสดใสแบบ fierce fierce อะไรอย่างงี้ป่ะนิดนึง
นิดนึงผสมผสาน
ถึงไหม ผสมกัน
ใช่อาจจะไม่แบบ fierce ขั้นสุด
อ่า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 
จริงๆเหมือนกับ
มากกว่า
อ๋อโซน
จริง ๆ เหมือนกับเนื้อหาก็มาจากตัวพวกเราเองด้วยเพราะว่าคนแต่งเนื้อไทยก็เป็นพี่กอบโปสการ์ด
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เหมือนมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่เขามาถามพวกเราว่า ถ้าเกิดพวกเรามีความรักเราจะเป็นคนแบบไหน
แล้วเราทั้งห้าคนก็คือตอบคล้ายกันเลยก็คือ
มีฟอร์ม
มีฟอร์มเออฉันก็มีจุดยืนของฉัน
อะไรแบบนั้น
นิดนึงอะไรอย่างงี้ไม่แบบเร็วไปหรืออะไรอย่างงี้ไปเล่นตัวหน่อย
แล้วตอนแบบว่าเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะแบบก่อตั้งวงอะไรเงี้ยคือเราก็มีการคุยกันว่าเฮ้ยวงเรามันจะมีคำจำกัดความ
เออ
ว่ายังไง เราก็คิดมาสามคำก็คือคำว่า
เออ เป็นไง
princess
อ่า princess
แล้วก็
naughty
แล้วก็ royal
royal มีคำมีคำ royal มาปิดท้ายนี่คือครบหมดเลยนะ cover เลยนะ เออวันนี้ไปอธิบายขยายความสองคำให้ดูแบบยกขึ้นมาเลยอ่ะเออ
แล้ว เอ็ม วี ถ่ายทำออกอากาศแล้วเป็นไงบ้างฮะเผยแพร่ไปแล้ว
ก็จะหกแสนวิวแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถ
ใครสนใจเชิญชวนทุกคนไปดู
ติดตามได้ ในช่อง QRRA นะคะ
แต่ก่อนจะไปพูดถึงช่องทางการติดตามวันนี้ แน่นอนต้องมาโชว์ในรายการของเรา พร้อมไหมฮะสาวๆ
ได้เลย
พร้อมมากอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้ห้าสาวเขาเตรียมตัวกันแล้วมาพบกับเพลง Miracle กันฮะ
แค่สายตาเป็นไม่ไหวเมื่อตอนที่เธอมายืนจ้องตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาคอยรบกวนหัวใจแกล้งทำไม่รู้ทำเป็นไม่เห็นยังเล่นมองกันจนมันเริ่มอาย มาปั่นทำไมให้เสียการทรงตัวนี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหน ฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยก็เลยต้องฟ้องกันหน่อยนิดนึง
I'm falling, I fall in a fast interaction, make it feel like boom.
Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนที่มันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ It's all about the me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ โอ้แค่สายตาเป็นไม่ไหวเมื่อตอนถูกเธอมายืนจ้องตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาคอยรบกวนหัวใจแกล้งทำไม่รู้ทำเป็นไม่เห็นยังเล่นมองกันจนมันเริ่มอาย มาปั่นทำไมให้เสียการทรงตัวนี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหน ฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อยนิดนึง
I'm falling, I fall in a fast interaction, make it feel like boom.
Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนที่มันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ me oh miracle แค่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ ฉันไม่คิดว่าจะมาเจอใครที่เหมือนเธอ เธอทำให้ใจฉันสั่น Oh baby ไม่ผิดแต่เธอต้องรับผิดชอบอะต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ มีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนี่แหละ นี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าหากเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอไม่ใช่ไม่สนแต่คนไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อยนิดนึง I'm falling, I fall in the fast directions make it feel like one Baby you a miracle เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ Me oh miracle ก็เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ แล้วเธอชอบมากวนใจฉันป่ะหรือไม่จริงและเธอผิดรู้ป่ะอย่างนั้นฉันคงจะมีสิทธิ์พูดใช่ไหม ใช่ไหม Baby you a miracle เธอทำฉันแค้นเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ It's all about me, oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนั้นมี oh miracle ถ้าเธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
เอาจริงแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักสดใสมาก แล้วก็ดูท่าจะเหนื่อยกันด้วย พี่เก็บไมค์ให้
เต็มกันมากเลยนะฮะ
เออมาครับส่งไปเลยครับ โอ้โห คือแบบมันนอกจากความสดใสแล้วมันมีความสนุกคือแบบเขาเรียกว่าแดนกระจายเหมือนกันนะ
มีความเซ็กซี่ด้วยนะเอาจริงมันมีแบบ
เออ
เซ็กซี่ผสมกัน
หลายอย่าง
เลย
เออนะฮะแฟนๆ น่าจะโดนใจกันนะ feedback แฟนๆ เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็น
เอออยากเห็นแฟนๆว่าโดนใจแค่ไหนคอมเมนต์มาหน่อยสิฮะเป็นยังไงบ้างกับโชว์ของน้องเมื่อสักครู่
feedback ที่เข้ามาถึงเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากปล่อย เอ็ม วี
มีคนเต้นตามเยอะมาก ใช่ มีคนเต้นตามเยอะมาก
ปล่อยเป็นเอ่อ first performance ก่อน
อ่าอ่า
เป็นคอนเสิร์ตอะไร
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เหมือนเออทุกคนก็แบบเต้นตามกันเร็วมากๆแบบเปิดตาม
cover เลย
ใช่ค่ะร้านอาหารหรือว่าแบบผับบาร์
เออเพราะเพลงมันเป็นเพลงแบบมันแบบกลางแล้วขึ้นไปเร็วเลยสนุกไงมันไม่ได้เพลงช้าอะไรอย่างนี้
คือมันแบบว่า up ขึ้นไป
up ขึ้นไปเลยแล้วเต้นตาม
เขาเต้นเขาเต้นตามทันกันใช่ไหมเพลง ซอยสองนี้ต้องมีใช่ไหม
มีมี
ใช่ไหม
มีนี่กันไหม
ถ้าเพลงอย่างเงี้ยพี่ว่าซอยสองต้องมี
ซอยสอง
สเต็ปพวกนี้ใช่ไหมเออ
อ่า
เป็นแบบภาพจำ
อ่าภาพจำอ่า
อ่าเหมือนเคยเห็นแวบ
เอ
ที่ที่เที่ยวที่เที่ยวเลย
เออ Miracle นะฮะ แล้วเรามีแบบว่าเล่นอ่า challenge อะไรกันไหม
อืม
มีค่ะ
เป็นท่อนไหนเอ่ย
มันต้องยากแน่เลยนะ
เป็นท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกเลย
แต่ว่าก็จะย่อท่าลงมา
อ่ะยังไงยังไงยังไง
แบบ practice หน่อยได้ไหม
เผื่อพี่จะไป Miracle ตาม
อ่าอ่า
พี่ก็สามารถเต้นได้นะคะ
จริงเปล่าอย่าอย่าสบประมาทพวกพี่นะพวกพี่เนี่ยทำเละมาหลายวงแล้วนะเต้นเนี่ยคือแบบน้องบอกง่ายมากแต่แบบฮะ
ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับพี่ เดี๋ยวขอถอยหลังนิดนึงฮะเดี๋ยว
อ่าโอเคอ่าอ่ารอกันหน่อยฮะว่าถ้าใครอยากไปเล่น challenge ใน TikTok เนี่ยยังไงบ้างเอ่ยมีแบบท่าไหนท่อนไหนเอ่ย
ก็เป็นท่อนฮุกของเราเลยค่ะเดี๋ยวจะลองเต้นช้าๆให้ดู
อ่า อ่า
ยังไง
Baby you are miracle เธอทำฉันแค้นเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ
ยากไหมแปะไม่ยากนะ แต่ฉันจบที่ค่าตรงแบบ ตรงไหนแล้ววะ มือไปไม่ถูกเลย
พี่ได้แค่ตรงเนี้ย
จะจบแค่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
เพราะว่าพี่มีพื้นฐานในการฟ้อนเล็บมาจากที่เหนือแล้วพี่ก็จะได้ตรงนี้
เออ
ก็มีท่อนหนึ่งมันมีแค่นี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ มันเป็นแค่
มี โอ miracle
โอ้โห มีเหวี่ยงขึ้นไปด้วย โอ้โห พี่ต้องไปฝึก step แล้วล่ะ เออ อันนี้ก็ไปเล่นกันได้ challenge ใน TikTok ใช่ไหมฮะ มีแฮชแท็กไหมฮะ
แฮชแท็กเป็น QRRA Challenge นะคะ
อ๋อ QRRA Challenge เลย
ใช่ค่ะ
Q A R A แล้วก็ Challenge
Q R
เอา Q R พี่จะเป็นแบบ
ชอบ
เป็น Q เออนะฮะ
ชื่อชอบชื่อ อ่ะก็ติดตามกันได้ เอ็ม วี ติดตามได้ใช่ไหมฮะ ใน YouTube
ช่องทางไหน
search ยังไงบ้างฮะ
เอ่ย
อ่าใน เอ็ม วี ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ QRRA เลยค่ะ Q R R A ค่ะ
Q R A search ไปเจอเลยนะครับ Channel
แล้วก็นอกจากนี้เราก็เพิ่งปล่อยเอ่อ Miracle Version Smooth Jazz ลงไปด้วยค่ะ เป็น English version นั่นเอง
ใช่แบบต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
เออแบบว่าฟังแบบชิลๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นแจ๊สอะไรอย่างงี้เนาะ
อยู่บนตึกสูง
เออ
แพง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 
เออเออเออ
จิบไวน์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะและแน่นอนไปพบกับพวกเราได้ สอง วันเหมือนกัน
มีผลงานติดตามอัปเดตคิวงานอย่างงี้ช่องทางไหนยังไงครับเรา
ปีใหม่
ก็จะเป็นอ้าว
ค่ะก็จะเป็น Instagram นะคะของ QRRA ค่ะ Q R A เหมือนกันค่ะ ก็จะลงทุกอย่างเลยตารางงานของ QRRA ค่ะ แล้วก็วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้พวกเราก็จะมีไปแสดงเขาดาวนะคะที่
สามสิบ ที่
สามสิบ
ที่งาน
ไอคอนสยามค่ะ แล้วก็สามสิบเอ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ่า ไปเจอกันได้นะสองวัน
เจอกันได้สองวันเลยนะฮะ
สองวันสองที่เออ
จุก
อ่ะปิดท้ายให้ฝากกันหน่อยฮะเรียกคนมาเลยก็ได้จ้ะ
โอเคค่ะ ฝากเพลง Miracle ของพวกเราด้วยนะคะ ก็ เอ็ม วี ก็จะ หกแสน วิวแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะที่ช่อง QRRA Kara ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่มีเพลงฟังในช่วงปีใหม่นะคะ ก็สามารถไปฟังเพลง Miracle ได้ค่ะ มีทั้งสองเวอร์ชันค่ะ
อาจจะฝากอะไรอีกกันเนี่ย
มาตรงกลางแล้วยังหนักแล้วนะเนี่ย
ยังสิคนสุดท้ายต้องคิดหนักแล้วนะอ่ะไงก็ฝาก QRRA ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอฝาก QRRA อีกเวอร์ชันหนึ่งก็เป็น English version Smooth Jazz นะครับผมฝากไปฟังกันด้วยนะครับ ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ
นอกจากนี้นะคะ ขอฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจพวกเราของ QRRA นะคะ ก็จริงๆ พวกเราเป็นคนรักงานมาก
รักงานรักงาน
พอรู้ว่าเฮ้ยเรามีการทำงานช่วงที่จะแบบว่าปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยสามสิบ สามสิบเอ็ดคือเรา happy มากเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจเราติดใจเรา ใช่จ้างได้ค่ะ เราทำงานได้ดีแน่นอน
ติดต่อช่องทางไหน ไปดูเบอร์ดูทางไหน
สามารถดูที่ bio ของ ไอ จี
ไอ จี ได้เลย
QRRA Official ค่ะ QRRA ค่ะฝากด้วยนะคะลูกค้า
อันนี้ขายงานเลยนะฮะ
ก็ฝากเอ่อ QRRA นะคะ member ทั้ง ห้า คนนะคะ ใช่ค่ะ ฝากวง QRRA ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ก็ไหนๆวันนี้เราจะหยุดปีใหม่สองรายการเราจะหยุดปีใหม่นะฮะอวยพรหน่อยได้ไหมอวยพรปีใหม่แฟนๆอ่ะใครดี ทุกคนเลยไหมล่ะทุกคนอ่ะย้อนอีกรอบหนึ่งเอาจากทางนู้นจากทางนู้นก่อน
ไล่ไล่ไล่
จากทางนู้นก่อนเดี๋ยวทางนู้นจะแบบโอ้ยให้หนูเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยอ่ะอย่างงี้
ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ปีต้อนรับสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใช่ค่ะก็ขอให้แฟนๆทางช่องทุกคนนะคะมีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็เที่ยวกับครอบครัวให้สนุกนะคะ
ปีใหม่ ปีใหม่แล้วก็ขอให้เรามีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาที่ดีๆนะคะก็ใครที่กำลังมี plan จะทำสิ่งใหม่ก็ขอให้ได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งไว้ค่ะ
โอเค ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ไม่เมาไม่ขับ
เมาไม่ขับ
เมาไม่ขับไม่เมาไม่ขับเมาด้วยเมาไม่ขับนะครับ
เพื่อนขับ
ไปกับเพื่อนแบบเพื่อน
ก็ในช่วงค่ะในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีแต่ความสนุกสนานเข้ามาในชีวิตเยอะๆนะคะ
เอาละ
เออเออ challenge จริงค่ะก็ปีใหม่แล้วนะคะปีนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะและเชื่อว่าปีหน้าทุกคนก็จะเก่งแบบนี้เหมือนกันค่ะขอให้เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ฝาก QRRA ด้วยนะคะ
ขอให้ร่ำรวยๆค่ะนะฮะอวยพรดีๆจากน้องๆวงคา